สวัสดีนะคะ คลิปนี้ของเราก็คือจะมาทำเป็นคลิป Random นะคะ หัวข้อก็คือ คุณทำภารกิจของคุณใน ขั้นไหนแล้วไปถึงไหนแล้วนั่นเองนะคะ ภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะคะ ก็คือ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นสำรับของ Zodiac Tarot นะคะ ไม่ได้อ่านไพ่ Tarot มานานแล้วอะ <laughs> มาดูพลังงานของคุณในตอนนี้ก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โอ้ โห โอ้ไพ่ใต้สำรับ The Hierophant นะคะ ตอนนี้คือทำไมเรารู้สึกว่าพลังงานของคุณมันแบบ <laughs> ดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก เรารู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณน่ะ คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายแล้วแบบ รู้สึกว่าจะผ่านมาด้วย ลำแข้งของตัวเอง แล้วก็เป็นอะไรที่แบบลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมา แล้วมันเป็นปัญหาอะไรที่แบบคุณหนักหนาสาหัสมากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณก็คือแบบจมอยู่ตรงนั้นน่ะ นานพอสมควร คือมันอาจจะไม่ใช่ จมอยู่กับปัญหาก็ได้แต่หมายถึงว่าอุปสรรคที่เข้ามาหาคุณน่ะ คือมันเข้ามาแบบ พรึบทีเดียว <laughs> คือถ้าไม่พรึบทีเดียวก็คืออาจจะเป็นได้ว่าปัญหาที่เข้ามาแต่ละปัญหาของคุณนะ คือแบบเป็นบททดสอบอะไรที่มันแบบว่า โอ้โห ถ้าคนภายนอกมองเข้ามาแล้วอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณผ่านมาได้ยังไงอะ เฮ้ยเราน้ำตาจะไหลแป๊บนึง เรารู้สึกว่าคุณอะ คุณก็แบบว่าคนอื่นอะเขามองคุณเฮ้ยทำไมเราน้ำตาจะไหล เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนภายนอกที่มองคุณเข้ามา เขามองว่าคุณน่ะ ก็เหมือนแค่เป็นเด็ก เป็นเด็กน้อยๆอะแต่ทำไม คุณถึงฝ่าฟันอุปสรรค สิ่งร้ายๆอะไรก็ตามที่มันเข้ามาได้ถึงขนาดนี้ล่ะ ทั้งๆที่คุณก็คือแค่เป็นเด็ก ยังเป็นเด็กในสายตาของคนอื่นนะคะ แต่ว่าทำไมคุณถึงแบบ ผ่านเรื่องราวอะไร มาด้วยตนเองได้ถึงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันของคุณนี่คือคุณแบบ รู้สึกว่าคุณ โดดเด่นเฉิดฉายแล้วรู้สึกว่า สิ่งที่คุณ ทำอยู่ตอนเนี้ย มันทำให้คุณมีประสบการณ์เรียนรู้อะไรแบบ ทุกปัญหาของคุณที่คุณผ่านมันมาได้อะคุณ เรียนรู้แล้วก็ อยู่กับมันจน เอามาใช้ เอามาปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะ จนรู้สึกว่าอ๋อโอเค มันก็คือบททดสอบหนึ่งที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะ คุณไม่ได้เมินเฉยกับ ปัญหาของคุณในแต่ละบททดสอบนะ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้แล้วแก้ปัญหาทีละอย่างทีละเปราะทีละเปราะแล้วคุณแบบ เก็ตแล้วเข้าใจมันปัญหาทีละอย่างอ่ะคุณสามารถที่จะเอามาปรับใช้ในชีวิตของตัวเองแล้วมันทำให้ปัจจุบันนี้ของคุณแบบ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรผ่านเข้ามานะคะ เรารู้สึกว่าคุณจะผ่านมันไปได้อะคุณรู้แหละว่ามันหนักหนาสำหรับคุณณตอนนั้นนะแต่คุณ ก็ไม่ได้ที่จะ ปล่อยให้มัน ทำร้ายคุณอยู่อย่างนั้นนะเรารู้สึกว่าคุณแบบพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคพยายามแก้ปัญหา แล้วตอนเนี้ยคุณคือแบบ ไม่ว่าสถานะ ภายนอกของคุณตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่เรารู้สึกว่าภายในของคุณอะรู้สึกมันเหมือนคนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายแล้วอะแล้วเรา รู้สึกว่าคนภายนอกอาจจะ มาปรึกษาคำแนะนำกับคุณก็ได้เพราะว่าตอนนี้พลังงานของคุณอะมันไม่ได้เด็กน้อยเหมือนที่ผ่านมาแล้วคือคุณตอนนี้คุณแบบ ได้ King Pentacle แล้วอะแล้วยังได้ The Hierophant ไพ่ใต้สำรับอีกนะคะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า คนภายนอกที่เขามองเข้ามาเขาทึ่งใน ความเป็นคุณมากๆเลย แล้วคุณคือแบบ <laughs> ถึงใครจะมองว่าฉันเป็นเด็กหรือว่าปัญหาอะไรเข้ามานะเข้ามาเลยเดี๋ยวแก้ปัญหาเองแล้วตั้งใจทำตั้งใจคิด ทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาคุณแบบ คุณปราณีตกับ ปัญหาของมัน ปราณีตที่จะอ๋อโอเค มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ต่อไปอ่ะจะได้เปลี่ยน ถ้าทำแบบนี้แล้วมันไม่ work ใช่ไหมโอเคเปลี่ยนแต่ถ้ามันดีใช่ไหม โอเคเรามาถูกทางแล้วเราจะ ทำแล้วก็ ต่อยอดมันไปเรื่อยๆเลยแล้วรู้สึกว่า ตอนนี้คุณกำลังจดจ่อ กับอะไรสักอย่างเนาะซึ่งอาจจะเป็นการงานของคุณเองหรือว่า หรือตอนนี้คุณอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ยังขึ้น10ดาบอยู่เนาะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะ มีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ เราก็เลยรู้สึกว่ายังไงอ่ะคุณก็เป็นคนที่จัดการกับปัญหาได้ดีภายในตัวตนของคุณอ่ะมันอาจจะต้องเข้มแข็งเนาะแต่คนข้างนอกเข้ามามองเข้ามานั่นแหละคือภายนอกของคุณมันอาจจะยังดูเด็กหรือยังไงเนาะแต่มันมีความอ่อนโยนแล้วก็รู้สึกว่า มีความที่เป็นคนที่จิตใจดีจิตใจ ที่บริสุทธิ์แล้วก็ เป็นคนที่มั่นคงใน จิตใจของตัวเองมากๆเลยแล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ได้เอาเปรียบใครเลยถึงจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะแต่คุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะแล้วเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าฉันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คุณคุณก็ <laughs> อย่ามาสร้างเดือดร้อนอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้ฉันสิเพราะว่าตอนเนี้ยคุณอะไม่ได้ อยากจะมามีเรื่องทะเลาะกับใครหรอกนะแต่ยังมีสิ่งที่อยากทำแล้วก็พัฒนามัน ไปมากกว่านี้ไม่ใช่ มาหมกมุ่นอยู่กับปัญหาอะไรแบบนี้นะคะเรารู้สึกว่าตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจปัญหาแล้วก็มองมันว่าโอเคมาเลยถ้ามีปัญหาใช่ไหมเดี๋ยวจัดการ เดี๋ยว <laughs> ไพ่ร่วง ถ้ามีปัญหาเข้ามาก็เดี๋ยวจัดการได้เลย เราผ่านมาเยอะแล้วนี่ ถ้าผ่านมันมาเยอะขนาดเนี้ยไม่ว่าปัญหาอะไรที่มันจะเข้ามา คุณก็มองว่ามันก็คือแบบ มาแล้วเราก็แก้อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเดี๋ยวก็แก้ ถ้ามีปัญหาเข้ามา คุณก็จะใช้สติปัญญาของคุณนั่นแหละในการจัดการปัญหานะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคุณอะเป็นทั้งคนที่ฉลาดแล้วก็ยังมีความ อ่อนโยนต่อคนภายนอกด้วย ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยภายในของคุณอาจจะรู้สึกแบบ มันเข้มแข็งแล้วก็มองปัญหาทะลุปุโปร่งไปแล้วนะคะ แต่คนภายนอกเข้ามาเขาก็ยังมองว่าคุณก็คือ คนที่มีจิตใจดีคนหนึ่งเนาะ ถ้าถามว่าคุณทำภารกิจของคุณถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณอะไปไกลมากแล้วนะคะ ไปไกลแบบ คุณมองเห็นสัจธรรมของชีวิตหมดแล้วอะ เพราะว่าคุณผ่านมันมาเองอะ คุณก็เลยแบบเข้าใจปัญหาแล้วก็รู้วิธีที่จะแก้ปัญหามันด้วยตัวเองด้วย เราก็เลยรู้สึกว่า <laughs> ตอนนี้คุณน่าจะ เป็นขั้น <laughs> คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าขั้น ปรมาจารย์ที่แบบว่านำความรู้ของตัวเองนะคะมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นก็ได้นะ มันเป็นประสบการณ์ที่คุณก็รู้สึกว่ามันผ่านมา ยากนะคะคุณก็ไม่อยากที่จะ ให้ใครอ่ะต้องมาเจอแบบคุณอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราจะมาเปิดเพิ่มนะคะว่า ตอนเนี้ย อาชีพของคุณคืออะไรมันอาจจะมีภารกิจของคุณอยู่ในนั้นก็ได้มันอาจจะเป็นอาชีพ ใน ปัจจุบันหรืออดีตหรือในอนาคตของคุณก็ได้นะคะงั้นขอมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้คุณทำอาชีพทำภารกิจอะไรอยู่ เฮ้ยนั่นไง <laughs> เราว่าแหละต้องมีแหละที่ปรึกษา อุ๊ย อันนี้คือเป็นไพ่ที่เรา วาดเองนะคะซึ่ง มันก็อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้าง <laughs> ผจญภัยนะคะไพ่ท้ายสำหรับ เรารู้สึกว่า คุณอ่ะ เนี่ย <laughs> มันขึ้นนักเต้นนักแสดงตรง ตำแหน่งที่คุณแบบฝ่าฟันอุปสรรคเลยเราเลยรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอ่ะต้องผจญภัยเยอะคุณต้องแบบว่า บุกฝ่าฟันอุปสรรคนั้นมาเยอะแล้วคุณอ่ะต้องใช้ ความคิดวิเคราะห์อะไรบางอย่างนะแล้วคุณเหมือนคุณเป็นโมเดลอะไรบางอย่างแล้วนำความรู้ตรงนี้นะคะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง หรือมันอาจจะเป็นคุณอาจจะมีนักเรียนของคุณเองหรือ คุณอาจจะเล่าผ่านสื่อโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เรารู้สึกว่าตอนนี้ภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณน่ะมันเข้าขั้นที่แบบว่าไม่ยึดติดกับอะไรแล้วอ่ะคุณแค่รู้สึกคุณเหมือนคุณเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมามันเป็นบททดสอบใช่ไหม แล้วตอนเนี้ย คุณเข้าใจแล้วว่า คุณผ่านมันมาด้วยวิธีอะไร แล้วคุณน่ะ จะต้องเผยแพร่ความรู้อันนี้นะคะคุณน่าจะมีคนที่แบบว่า รอชม หรือ รับชมรับฟังอะไรก็ตามที่แบบพร้อมที่จะ รับฟังความรู้ของคุณน่ะ นี่คุณมันลิงก์กันหมดเลยอะกีฬาการออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าคุณกำลังตั้งใจทำอะไรสักอย่างคุณอาจจะ ตั้งใจทำภารกิจอันนี้ของคุณอยู่ก็ได้นะคะเรารู้สึกว่าเหมือนคุณแบบเราพูดไปอย่างว่าคุณเหมือนเป็นโมเดล โมเดลของการที่ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาเพื่อที่จะเล่าสู่ให้ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าให้ผู้คนได้รับรู้ถึงปัญหานี้นะคะเพราะว่ามันผ่านกระบวนการ คิดแล้วก็แก้ไขปัญหา จากคุณมาแล้วว่าตอนนี้คุณแบบ เป็นทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ผู้รับในที่นี้ก็คือรับ ในสิ่งที่มันแบบค่อนข้างที่จะเจ็บปวดแล้วมันผ่านกระบวนการ คิดวิเคราะห์ผ่านคุณแล้วคุณค่อยถ่ายทอดออกไปนะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องละเมียดละไมมากอาจจะเป็นคำพูดทางวาจาอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าต้องระวังหรือว่าต้องคิดดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันคือการถ่ายทอด ให้ผู้คนได้รับรู้เนาะการสื่อสารอะไรเงี้ยมันก็เลยจะต้องสำคัญนะเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าคุณแบบ ค่อนข้างที่จะ กลั่นกรองคำพูดเป็นอย่างดีเพื่อที่จะถ่ายทอดไปให้ ผู้ชมของคุณนะคะโอเค ถ้าถามว่าตอนนี้ภารกิจของคุณไปถึงขั้นไหนแล้วอะถ้ามี10เลเวลอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะให้10แล้วอะ เพราะว่าตอนนี้คือคุณแบบกำลังอยู่ในภารกิจของคุณแล้วคุณเข้าใจมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนคุณตื่นรู้แล้วจริงๆอะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้โทษโชคชะตาหรือคุณแบบไม่ได้สงสัยกับ อดีตที่ผ่านมาของคุณแล้วว่าทำไมฉันถึงต้องเจอเรื่องนี้เรื่องนี้มันทำให้คุณเจ็บปวดอะไรอย่างนี้นะคะแต่คุณกลับรู้สึกว่าความเจ็บปวดอันเนี้ยคุณจะเอามาทำยังไงเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น พอมันเป็นอย่างนี้แล้วอะเรารู้สึกว่าคุณอยู่ในภารกิจของคุณแบบเต็ม10แล้วอะขั้น10แล้วอะ เราก็รู้สึกว่า ถ้ามี10คะแนนเราก็อยากให้คุณ10คะแนนแล้วอะไม่งั้นเราจะ น้ำตาไหลไหมอะ <laughs> จริงๆคือแบบ เราแบบรู้สึก แบบว่าภูมิใจมากที่ได้มาอ่านพลังงานนี้นะคะเฮ้ยเราจะร้องไห้อีกแล้วหยุด นั่นแหละนะคะเรารู้สึกว่า ตอนนี้คือคุณแบบเข้าใจ บททดสอบที่ผ่านมาในชีวิตของคุณไปแล้วนะคะแล้วตอนนี้คุณก็กำลังทำมันอยู่ทำอย่างความตั้งใจนี้นะคะ เหมือนคุณก็จะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าแบ่งปันความรู้อะไรอย่างนี้ของคุณไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าถามภารกิจของคุณถึงขั้นไหนแล้วเราตอบเราให้เลย10นะคะ <laughs> เราให้10โอเคไหมคลิปนี้ก็เราก็มาแบบแรนดอมเนาะคือจริงๆก็เพิ่งคิดหัวข้อเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็ ยังไม่ได้คิดว่าจะอ่านแบบไหนอะไรยังไงบ้างแต่แบบพลังงานมันขึ้นมาแบบ ขึ้นมา10แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงต่อนะคะเพราะว่า มันเต็ม10แล้วอะ โอเคนะคะ ถ้าใครผ่านมาคลิปนี้แล้วก็ รู้สึก เราก็รู้สึกยินดีมากเลยที่ได้มาอ่านพลังงานของทุกๆคนที่กดเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานของพวกคุณอ่ะ คุณแบบ เปลี่ยนจากพลังงานลบให้มันเป็นพลังงานบวกได้แบบ บริสุทธิ์มากๆเลย เราแบบ รู้สึกขอบคุณแล้วก็ อยากเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าก็อาจจะมาอ่านประมาณแบบพลังงานทางด้านจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้เนาะ จริงๆเราก็ <laughs> ช่อง YouTube ของเราอ่ะ จริงๆเราเปิดมาจะ3ช่องแล้วแต่แบบ อ๋อไม่พูดดีกว่า หรือใครชอบ หัวข้อประมาณไหนก็เมนบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย